หลักเกณฑ์การให้คะแนนนะคะก็จะมีอยู่สี่ส่วนด้วยกันนะคะส่วนที่หนึ่งจะเป็นเรื่องของความสวยงามของกระเช้านะคะอันนี้อยู่ที่ยี่สิบคะแนนนะคะความคิดสร้างสรรค์
อันนี้ที่เขาสืบ
ความคิดสร้างสรรค์ในการจัดกระเช้านะคะตรงนี้
ไม่ต้องรีบนะคะยังเหลือเวลานะ ยังเหลือเวลา ใครขโมยที่ก็ใช้อยู่ตรงนั้นอันหนึ่งนะคะ เราจะไม่มีมิจฉาชีพในผู้เข้าแข่งขันนะคะ เพราะว่ากรรมการเป็นมิจฉาชีพแทนแล้ว เราอย่าลักของกันนะคะ แม่เป็นไงบ้างแม่เสร็จไหมเสร็จไหม เฮ้ยอย่าหัวเราะสิเสร็จไหม
การประกวดกระเช้าครับ สีขาวๆนี่ก็คือมันดินโคกนะครับดินทราย
ลีลาดีลีลาดี ระหว่างที่รอเพื่อนกลุ่มสุดท้ายจะขอเรียนเชิญผู้เข้าแข่งขันทุกทีมอยู่ตรงกลางมา ขอให้เพลงหนึ่งเต้นรอเพื่อน มา เพลงนี้จบก็คือหมดเวลาอ่า เดี๋ยว โชกน้ำไปก่อนโชกน้ำไปก่อน มา เอาเพลงอะไรดีคะ เอาเขาเอาให้แล้วอ่ะ มา ในการ เพิ่มคะแนนเมื่อกี้ให้หน่อยนะ
ครับ
อ่าแล้วก็รวม
อ่าเราก็อยู่ในบริเวณงาน
โล
แล้วนะครับ
เออที่นี่กอง อำนวยการนะครับขอบคุณ
อ่าเดี๋ยวเราจะ
จัดไปที่เดิมนะครับฟังเสียงที่เดิมเลยเป็นการ
ก็ให้ เนาะเดี๋ยวคณะกรรมการจะดูแต่ละ โต๊ะแล้วก็จะ
การประกวดหัวมันนะครับหัวมันโตหัวมันใหญ่
เออเป็นการประกวดนะครับตอนนี้ประชาสัมพันธ์ไปถึงพี่น้องที่จะเอามันมาประกวด
จัดกระเช้าออกมาเป็นแบบ
ถึงเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
ไม่ยากเนาะ
อันนี้มันดินแดงนะครับ
ทั้งหนึ่งปีและสองปีครับ
ความคิดสร้างสรรค์
ส่วน
โอเค
อันนี้ก็คือ
โอเคไหมคะ
อ่ามันดินขาวนะครับประเภทหนึ่งปี
เอาเอาถึงสี่โมงให้เวลาสิบหกนาฬิกานะ
นะครับอันนี้ก็ประเภทหนึ่งปีเหมือนกันนะครับ
ยืดยืดไปให้คณะกรรมการเห็นแล้วว่า แดดร้อนจัด
เห็นที่กองมันโตๆมันใหญ่กองใหญ่ๆเนี่ยคือ
ครับก็ให้เวลา สิบหกนาฬิกาเอาไปที่ส่วนกลาง
ชาวบ้านนะครับ จะเอามันมา
เดิมอินโด
บริจาคเหมือนทำบุญกองข้าวใหญ่แต่อันนี้เป็นบุญมันกองข้าวใหญ่พอเสร็จงานแล้วก็จะเอา
เดี๋ยวกรรมการจะดูแต่ละโต๊ะนะคะ
มันกองนี้นะครับไปขายขายได้
ใครพร้อมใครพร้อมก่อนยกมือ
เงินเท่าไหร่ก็จะเอา
ไม่มีใคร
เงินเข้าเป็นกองกลาง
หายใจอยู่ว่างั้นอย่าเพิ่งถามว่างั้น
ส่วนรวมของหมู่บ้านนะครับ
โต๊ะที่หนึ่ง อาถามถามความคิดในการจัดกระเช้ารูปแบบความคิดยังไงคะ
มันหัวใหญ่ๆเลยนะครับอันนี้ประเภทมันสำปะหลังสองปีนะครับ
คอนเซปต์อ่อนละมุนจัดให้อ่อนละมุนสวยงามโอเค
สองปีกับหนึ่งปีนะครับวางอยู่ด้วยกัน อันนี้นะครับ มันหัวใหญ่นะครับ
อ่า
ก็จะมีการออกร้านออกบูธนะครับ มีผลไม้ หลายอย่างมาขายนะครับ เราพรุ่งนี้ก็จะมีมหรสพนะครับหมอลำ
ก็ เออเอามาขอบคุณทางด้านโดมเด้อเอาเอาไปทั้งความก็มีส่วนคนนี้ขอและนิดนึงว่าเวลา
วงใหญ่นะครับระเบียบ ระเบียบนะครับ วาทศิลป์
สิบหกนาฬิกาครับพี่น้องครับมันที่ประกวดหนึ่งปีสองปีเดี๋ยวว่าหาว่าจะไม่บอกกันอีกเอาว่าสองทุ่มถึงสี่
โอเคสำหรับกลุ่มหนึ่งนะคะ
เหมือนเจ็บขอยก็ไม่ได้รางวัลอย่า
ขอเสียงปรบมือให้กลุ่มที่หนึ่ง
เออ นี่นี่ก็ย้อนกันก่อน
อันนี้มันสำปะหลังระยองเก้าสิบนะครับประเภทหนึ่งปีนะครับอ่าก็หัวโตดก
ชื่อกลุ่มว่า
เอออ่ะ
นะครับ
อุดมปัญญานะคะขอเสียงปรบมือให้กลุ่มหนึ่งหน่อยค่ะ
ออกจากกระเช้าเสร็จหรือยังเอามาประกวด ท่านสุเทพคำโตน่ะ
ผ่านไปนะคะอุดมปัญญายี่สิบสอง
พร้อมกับพี่น้องเนี่ยเอามาประกวดเขา
อุดมปัญญาผ่านไป
อันนี้ก็ระยองเก้าสิบประเภทหนึ่งปี
เออ เสร็จ
ทีมที่สองนะคะ
นะครับ
สองสาวพาวเสน่ห์เลิงทรัพย์
อ่าตัวแทนของหมู่ไหน
แนวคิดในการจัดกระเช้าครั้งนี้ค่ะ
มันกองใหญ่นะครับมันบุญหัวใหญ่บ้านปึ้มนะครับ
อะไรนะ
อันนี้ก็จะมีประกวด
อ้าว
มันหัวใหญ่ทุกปีนะครับ
รักแท้
อ้าวยกมือให้ยกมือให้อสมเลยเร็ว
รักแท้
เย็นนอนผัวหลายบอกไปนอนเจ็บมือเลยตั้งแต่จัดงานนี่จะเฮ็ดยังไง โอ้ยกูช่างขักเพิ่นว่า
เป็นการร่วมมือร่วมใจของชุมชนบ้านปึ้มนะครับ
ทักท่าแป้งบ่ท่าอุ้ยมันช่างผัวคักเด้อบ่เห็นเข้าบ้านเข้าซ่านเลย
ซึ่ง บ้านปึ้มนี้ก็เป็นชุมชนใหญ่นะครับ
แม่นบ่ เฮ้ย ฝนก็บ่หยดน้ำก็บ่ตกอีหยังก็บ่มีหืม
ดูดูแล้วนะครับไอ้มันที่เอามาประกวดนี่ส่วนมากจะเป็นสายพันธุ์ระยองเก้าสิบนะครับอันนี้ก็ประเภทหนึ่งปีนะ
กูมาช่างแท้เพิ่นว่า อย่าจัดอีกเด้อบัด ว่าซั่น และโดยเฉพาะนั่น สบตนั่นเป็นทั้งอสมไอแสแม่ เฮ้ยจะมันเป็นแต่ช่าง
ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับขอบคุณครับ
เอา เออพรุ่งนี้พบกับทีมงาน